สวัสดีครับ จากเต็นท์รถยนต์มือสอง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ที่ชลบุรีครับผมก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคุณภาพนะครับที่จะมาแนะนำให้คุณลูกค้านะครับได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถแนวครอบครัวนะครับสไตล์ พี พี วี แบบเจ็ดที่นั่งนะครับนั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว V ขับ สี่ หรือตัว Sigma โฟร์ นั่นเองนะครับคันนี้ ปี สองพันสิบหก นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัว ในราคาเบาๆนะครับในราคาเร้าใจนะครับและที่สำคัญการันตีตัวถังเลขไมล์ให้ทั้งคันอย่างนี้นะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่นะครับเป็นที่แรกเลยนะครับเราไม่ได้คุยกันปากเปล่านะครับเรามีการรับประกันพร้อมใบรับรองออกให้ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อได้นะครับซื้อไปแล้วตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไหมไม่แท้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้คุณลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทนะครับก็เดี๋ยววันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราจะขออนุญาตพาชมเจ้า Fortuner ตัว สองจุดแปด ตัว V ขับ สี่ ปี สองพันสิบหก คันนี้กัน เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้านะครับรุ่นนี้ยังคงออกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมแบบสามชั้นนะครับยาวตัดรับมาถึงตัวชุดไฟหน้านะครับจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้านะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ยังคงเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับตัดด้วยขอบคิ้วเป็นโครเมียมสวยๆเลย นะครับด้านข้าง นะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมใส่ล้อนะครับอยากเป็นล้อ ที อาร์ ดี นะจริงๆต้องบอกว่าคันนี้มันล้อเดิมมันมันจะเป็นขอบประมาณขอบ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเจ้าของเดิมชอบเป็นแนวแบบ ที อาร์ ดี นะครับก็ใส่ล้อแม็ก ที อาร์ ดี มานะครับเป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับภายในช่วงลงช่วงล่างซุ้มล้อเรามีการพ่นกันสนิมขัดล้างสกรีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับปี สิบหก บันไดข้างจะเป็นสีดำนะครับตัดกับราวหลังคานะครับสีออกเทาเมทัลลิกกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับด้านล่างจะมีตัวไฟส่องพื้นเป็นแบบ welcome light นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเช่นเดียวกันนะครับมือเปิดประตูคู่หน้ามาพร้อมกับระบบ Keyless Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก ระบบเบรกช่วงล่างจะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับอ่าแต่คันนี้เนี่ย ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวแนะนำก่อนเจ้าของเดิมไปใส่กันโคลงหลังมาให้นะครับอ่าเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวฝาท้ายรุ่นนี้เป็นเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าได้แล้วนะครับ มีในส่วนของตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอ่าแล้วก็มาพร้อมสัญลักษณ์ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อหรือตัว Sigma โฟร์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ กล้องมองหลังครบครัน นะครับ ด้านบนหลังคาก็จะมีเสาอากาศนะครับ มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม สวยๆ ใสๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถเราลอกฟิล์มออกเนื่องจากว่าฟิล์มเดิมเสื่อมสภาพสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ ซื้อคันนี้ไปนะครับ อยากให้เราใส่ฟิล์มแบบไหนบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราติดฟิล์มให้ นะครับอ่าต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกันตามผมมาเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะซื้อรถกับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรา แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ติดเรื่องเอกสารหรือติดเรื่องอะไรนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับอ่ะตัวนี้เป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์สำหรับเจ้า Fortuner ตัว สองจุดแปด ตัว V ขับ สี่ คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ที่สำคัญเราเน้นขายรถตัวถังเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตตรงยึดไฟแก้มนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ คานหน้าเดิมนะครับอ่า มาร์กหน้าเดิมเดิมอยู่ครบนะครับหม้อนงหม้อน้ำนะครับ มาร์กเดิมนะครับ จากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เราการันตีนะครับ ตัวถังเลขไมล์เลยนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกันตามผมมาเลยครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับอ่าภายในถือว่าเลี่ยมมากคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลย คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัว V ขับ สี่ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น ภายในจะเป็นเบาะสีชานมหรือสีส้มนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับอ่า เบาะนะครับ หน้าฝั่งคนขับจะปรับไฟฟ้านะครับอ่า แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ควบคุมในส่วนของตัวชุดหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที แล้วก็มีปุ่มนะครับล็อกความเร็วแบบ Cruise Control มาให้ครบครัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนเกียร์ผ่านปุ่ม Paddle Shift ด้านบนแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะอยู่บริเวณฝั่งคอนโซลด้านขวาก็จะมีปุ่มกด Push Start มีเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีระบบ Start Stop Engine แล้วก็ปุ่ม Power Door Off ก็คือเป็นปุ่มยกเลิกคำสั่งเปิดปิดฝาท้ายนั่นเองนะครับ ด้านล่างจะเป็นเปิดฝากระโปรงหน้าฝาถังน้ำมันครบครัน แผงสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นออโต้ไฟฟ้าทั้ง สี่ บานมาพร้อมระบบ central lock ปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้าครับ ตัวแผงของเขาเองก็จะตัดด้วยหนังออกสีชานมหรือสีส้มสวยๆแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ต้องบอกว่าถือว่าสวยนะครับสำหรับเจ้า Fortuner ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์ก่อน คันนี้รถวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบเก้า โล นะครับสำหรับปี สองพันสิบหก คันนี้ก็ถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะอะไรวิ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะครับอ่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับปี สองพันสิบหก นี่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับรถเข้าปีที่ หก ที่ เจ็ด ปีแล้ว รถวิ่งแค่แสนสี่หมื่นโลเนี่ยถือว่าวิ่งน้อยนะครับอ่ะต่อมานะครับ ในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้า สภาพยังคงเลี่ยมๆสวยๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะนะครับ ดูไปพร้อมกับผมเลยนะครับ ตรงกลางนะครับนะครับคอนโซลตรงกลางก็ยังอยู่ในสภาพตึงๆ หนังสวยๆ ไม่มีฉีกขาดนะ มาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาดประมาณ แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็รองรับระบบนำทางแบบ Navigator แบบภาพ สาม ดี นะครับ แล้วก็นะครับรองรับในส่วนของตัวนะครับเครื่องเล่นนะครับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อในส่วนของตัว iPod ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถนะครับลองฟังเสียงเพลงดูบ้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หาคลื่นก่อนนะครับอ่ะสามารถเพิ่มเสียงนะครับ หรือลดเสียงได้ อันนี้คลื่นผมยังไม่ได้จูนหานะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมด้วย อันนี้สาธิตให้ดูคร่าวๆว่า ปุ่มกดใช้งานได้เสียงใช้งานได้ติดปกตินะครับอ่าต่อมาคันนี้ลิงก์กับตัวชุดกล้องถอยนะครับ มองเห็นภาพนะครับ ด้านหลังชัดแจ๋วเลยพร้อมกับเส้นสมมุตินะครับอ่าระบบปรับอากาศตัวนี้จะเป็น Air Auto นะครับ แยกปรับอุณหภูมิระหว่างตัวตอนหน้าตอนหลังมาให้นะครับ แบบครบครันเลยนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ที่สำคัญยืนยันเลยว่าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมีโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อหรือโหมด โฟร์ wheel นั่นเอง โดยปกตินะครับขับทั่วไปจะเป็นขับสองนะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่ง เอช สอง แต่ถ้ากรณีฝนตกถนนลื่น คุณลูกค้าต้องการอยากจะปรับมาเป็นขับสี่ สามารถเลื่อนปรับมาเป็นโหมด เอช สี่ ได้เลย จะมีสัญลักษณ์การเชื่อมต่อในส่วนของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานนะครับ หรือ โฟร์ wheel ทำงานนั่นเอง วิ่งความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับได้เลยนะอ่าถ้าไม่ใช้ก็ปรับมาเป็นขับสองนะครับ มีระบบล็อกความเร็วขณะบนทางลาดชัน ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ให้ครบครัน ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ช่องเสียบไฟบ้านแบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ด้านหลังคอนโซลเกียร์ แล้วก็มีไฟเสียบ สิบสอง โวลต์ตรงเนี้ยนะครับ ด้านหน้ามาให้นะครับ ครบ เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับตัวคอนโซลลายไม้สวยๆ ลายไม้ก็จะเป็นลายไม้แบบวอลนัทสวยๆเลยนะครับ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ครบครัน เก๊ะกลางนะครับ สภาพใช้งานได้ตามปกติดูดิครับ เบาะหนังยังตึงๆ สวยๆ ไม่มีฉีกขาดทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้สะอาดสะอ้านจริงๆ ด้านบนหลังคามีช่องใส่แว่นตา มีไฟอ่านแผนที่เป็นแบบ แอล อี ดี ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ดูสิครับ ผมอยากให้ดู detail ตัวถุงพลาสติกนะครับ ม่านบังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ใช้งานได้ตามปกติเขากรีดแค่ตรงนี้ไว้สำหรับคอยเลื่อนเฉยๆนะครับ ยังคงมีครบนะครับ ดูดิครับเนี่ยของเดิมจากโชว์รูมนะ นะครับ ต้องบอกว่า ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ตามมาเลย นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่หาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังแถวสอง นะครับ ก็แยกสามารถปรับพับได้ระหว่าง สี่สิบ หกสิบ ตรงกลางเป็นที่วางพักเท้าแขนพร้อมกับตัวช่องวางแก้วน้ำให้ครบครันนะครับ ด้านหลังมีจุดยึดนั่งสำหรับเด็กแบบ ไอโซฟิก มีตัว ล็อกคาร์ซีทครบเซตนะครับ หลังเบาะดูดิครับ ยังอยู่ในสภาพตึงๆ ไม่มีย้วยย้อยเลยนะครับ พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะครับ ด้านหลังมีไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ พร้อมกับตัวไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่ะ ตัวเบาะสามารถแยกปรับพับได้แบบนี้ สี่สิบ หกสิบ นะครับ เบาะด้านหลังสามารถปรับพับแขวนด้านข้างได้ และที่สำคัญดูดิครับ เบาะด้านหลังนี่ยังตึงๆอยู่เลยนะครับ ผ้าหลังคาเนี่ยสะอาดสะอ้านเลยนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับรถคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับ ที่เต็นท์รถยนต์มือสอง โอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีนะครับ ที่นี่นะครับ เราการันตีตัวถังนะครับ เลขไมล์ให้ไม่ต้องกลัว นะครับ อ่ะ ต่อมา น็อตฝาท้ายเห็นไหมครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับ ยังคงสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คสปอตเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ภายในดูกว้างนะครับ เบาะแถวสามสามารถ ปรับพับและแขวนด้านข้างได้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู แบบนี้เลย อ่า นี่ พับแขวนด้านข้างแบบนี้ได้เลยแล้วดูดิครับ พื้นพรมใส่มาให้เต็มคำสะอาดสะอ้าน ช่องใส่อะไหล่แม่แรงนะครับ มีให้ครบ เพราะว่ารถเราเป็นรถบ้านแท้ๆตรวจสอบได้นะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานนะครับ ก็เพียงพอต่อความต้องการนะครับสำหรับคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านที่ต้องการใช้แบบรถครอบครัวแบบนี้ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว V ขับ สี่ หรือตัว Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบหก ในราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ